ต่างแดนก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพลากบ้านมา ร่อนเร่พเนจรไป เหมือนนกไพลที่ไหลพงพนา ไม่ได้จับไทยไหลไปจับปลาไม่ได้ทำนาไหลมากับเรือตั้งเก แรกก็กลัวไหลลายต้องเมาไม้ขึ้นอละเฮ คิดถึงแม่ที่เคยไกวเปล โอเปลน้อยคือเรือตังเก มีแม่ทะเลกล่อมนอนแรงแรง แม่ ลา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  ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ลาเลย
เชิญค่ะ
เปิดมาที่ทำเอาเราคึกตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะดูสิเนี่ยชอบพอเสียงเพลงแล้วอดขยับไม่ได้
ชอบ
สวัสดีก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีข้างหลังด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นึงนะคะ
น้องปูจ๋าน้องปูมานี่ไหมลูกคุณพี่เขาจะได้อยู่กลาง
งั้นขอเชิญด้านนี้นะคะ
โอเค
พี่กลางนี่คือเป็นตัวแทนของวง1 ใน 100นะคะซึ่ง จริงๆแล้วพี่กลางเนี่ยนะคะเกษียณแล้วไม่บอกไม่รู้เกษียณแล้วเรียบร้อย
จะ70แล้วค่ะ
จะ70แล้วนะคะแต่ว่ายังหน้าตาสดใสก็เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็นจิตอาสา
ใช่ค่ะ
ไปร้องเพลงแบบนี้ตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็สอนมวยจีนด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลมปราณฝึกอะไรพวกนี้เนี่ยโหทำทุกอย่างเลย
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะคะกระชับกล้ามเนื้อ
มีหน้าอะไรถึงได้บอกว่าดูแบบว่าสดใสสดชื่นตลอดเพราะออกกำลังกายถามก่อนเลยทำไมถึงได้แบบมาเป็นจิตอาสาคะจริงๆแล้วเกษียณอยู่บ้านพักผ่อนให้ลูกหลานเลี้ยงสบายจะตาย
จะไม่อย่างนั้นสิคะพอแก่แล้วเนี่ยเราจะป่วยนะคะยังไม่ทันจะแก่เลยป่วยแล้วอายุ40ก็เป็นโรคหัวใจแล้วค่ะ หลังจากเป็นโรคหัวใจไปหาหมอหมอบอกคุณเนี่ยจะต้องทานยาตลอดชีวิตตายก็กุ้มใจแล้วทำไงบังเอิญนะคะมีคนแนะนำไปโรงพยาบาลทรวงอกบอกหัวใจต้องตรวจทรวงอกค่ะหมอบอกว่าไงรู้ไหมไม่ใช่หัวใจค่ะแต่คุณเป็นโรคลิ้นหัวใจนะคะ เต้นไม่สม่ำเสมอไปออกกำลังกายแล้วหาย นี่แหละค่ะ
คือเริ่มต้นพี่กลางป่วยก่อน
ใช่แล้วป่วยค่ะป่วยมากเลยจนกระทั่งต้องทานยาตลอดชีวิต
ค่ะ
แล้วก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องหาว่าทำยังไงเราจะไม่ทานยา
ค่ะ
ค่ะก็เลย
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลซึ่งชำนาญด้านนี้หมอบอกออกกำลังกายก็ให้หาการออกกำลังกายที่เบาๆก็กลายเป็นมวยจีน
ค่ะ
อืม
ซึ่งยากมากภาษาจีนเราก็ไม่สันทัดมากต้องแปลจีนต้องเข้าใจบ้างไม่
ค่ะ
ใช
เข้าใจบ้าง
ค่ะ
่
เรียนตั้งหลายปี เรียนเสร็จเราเกิดว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์หายค่ะทุกวันนี้ไม่ได้ทานยานะคะโอ้
อ๋อคือจากมวยจีนเนี่ยเหรอคะ
เลิกเลยค่ะ
ก็เลยหาย
ยาไม่ต้องทานค่ะ
โอ
แล้วมวยจีนเนี่ย้เขามีแบบท่าจระเข้ฟาดหางนี้ไหมคะฟับ
เลิศมาก
ไม่มี
อันนี้หมูต่อทอน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะฟาดคนดู
อีกหน่อย
อันนี้หมูต่อตอน
แล้วค่ะ อันนี้คือไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีนะคะ
คือจริง
อันนี้ศาสตร์ใหม่
ไม่มีสัตว์
สัตว์ใหม่ค่ะ
ศาสตร์ใหม่ของพี่ไก่เขา
อยากจะขอเชิญไปจตุจักรด้วย
ว่าตายแล้วจตุจักรเลยอ้าวเลขเข้ามา3ชิ้นร้อย3ชิ้นร้อยจตุจักรนี้นะคะแต่เดี๋ยวจะบอกว่างงแหมวันนี้เราเปิดรายการเปิดบ้านมาปุ๊บเนี่ยอยู่แล้วก็มีแบบว่าสาวคนหนึ่งที่เราคิดว่าแหมน่าจะประมาณสัก60แต่จริงๆพี่กลางบอก70แล้วเรา
นี่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่ เรามาคุยกัน
ค่ะ
คุยกันเพราะว่า30กันยายนนี้จะเป็นวันเกษียณอายุ
ใช่แล้วคือหลายคนเนี่ย
บางคนก็แบบไม่สบายใจ
รออยู่ว่าอุ้ยตายแล้วฉันจะทำอะไรดีนะคะวันเกษียณอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อยู่ค่ะนะคะ อ๋อค่ะ
ใช
แล้ว
คะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีกิจกรรมที่คิดเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
่
ใช่ค่ะ
นี่นับถอยหลังนี่อีกกี่วันเองนะคะก็จะถึงวันนั้นตั้งแต่1 ตุลาคมเป็นต้นไปชีวิตฉันเปลี่ยนว่าอย่างนั้นแต่ทีนี้เนี่ยพอมวยจีนก็รำแล้ว
ค่ะ มวยจีนแล้วก็ แล้วก็มามี
ร้องเพลงอีก
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะวันนี้นะคะ
ค่ะ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยมีอาจารย์จากเมืองจีนมาสอนค่ะเลยสอน2อย่างนะคะตอนนี้นะคะเชิญ
ค่ะ
อ๋อ
ได้เลย2อย่างก็จะได้
สองอย่าง
อ๋
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วย
ทีนี้เมื่อกี้เสียงหวานๆเนี่ยนะคะ
อ
ค่ะ
ไพเราะแบบนี้เนี่ยเราไปเรียนร้องเพลงไหมหรือว่าร้องไปตั้งแต่สาวๆแล้วยังไงดีคะ
โอ้สาวๆนี่เป็นของชอบอยู่เนี่ยชอบมากเลยทุกท่านก็คงจะชอบเพลงแต่บังเอิญค่ะความชอบเนี่ยมันก็ต้องคิดว่าเราทำยังไงถึงจะชอบเรียนรู้เป็นครูเขาอยู่เรื่อยคือเรียน
อ๋อชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราต้องถ่ายทอดได้ใช่ไหมคะ
อืม
หลังจากที่เรานำมวยจีนมาใส่ถ่ายทอดที่สวนจตุจักร30 ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลยไปเรียนการร้องเพลงที่กทมค่ะ
ค่ะ
กองสังคีตกทมเรียนตั้ง 4-5 ปีจนคุณครูรู้จักหมดชวนไปออก
โอ้
เพลงในสวนนะคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ดังอยู่
แล้วพอชอบเพลงก็เป็นเหตุที่ให้เราได้ก้าวเข้ามาสู่การร้องเพลงวันนี้ค่ะ
ก็คือทำมาตลอด
อ๋อคือพี่กลางปลดเกษียณปุ๊บแล้วก็ชอบร้องเพลงก็ไปเรียนเพิ่ม
ชอบร้องเพลงใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือหมายความว่าเราทำกันมาจริงๆอ่ะก่อนเกษียณน่ะอย่างมวยจีนเนี่ยสอนมาเป็น30
ใช่ค่ะ
ปีทำมาอยู่แล้วก็เลยทำต่อเนื่องแล้วก็เต็มเวลามากขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะพี่กลางเป็นข้าราชการตำรวจแล้วก็ทำ
ใช่ ต่อเนื่อง
ค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวด้วย
สามีค่ะเป็นข้าราชการตำรวจ
อ๋อสามีเป็นเหรอคะ
เป็นภรรยาข้าราชการ
ค่ะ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 
แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรอะคะตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นก็ทำหุ้นส่วนกับเพื่อนกับญาติค่ะ
อ๋อนะคะ
หุ้นส่วนทำธุรกิจหุ้นส่วนกันค่ะ
แต่ดูเหมือนชีวิตไม่มีความสุขเท่าตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะใช่
นะเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้แบ่งชีวิตยังไงเราสอนที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ถ้าสอนออกกำลังกายก็ที่สวนจตุจักรนะคะที่ประตู1ช่วงเช้านะคะ7โมงถึง8โมงแล้วก็สอนยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็หลังจากนั้น8โมงถึง9โมงสอนมวยจีนค่ะเพราะฉะนั้นกว่าจะกลับถึงบ้าน4โมงกว่าทุกวันเลยเพราะว่า เราเห็นผลว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะได้รับประโยชน์มากเลยค่ะการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่าทานยานะคะเพราะเหตุว่าเกิดการติดขัดการไหลเวียนของโลหิตเส้นเอ็นยึดอะไรแบบนี้หายค่ะมีคนหายเยอะเลย
นี่เมื่อคืนหนูนอนตกหมอนพอดี ป้ากลางหนูไม่สามารถจะก้มหัวลงได้อย่างเงี้ยมันมีท่ายืดเหยียดที่ช่วยไหมคะฟังเพลงไปด้วยแล้วยืดเหยียดอย่างเงี้ยที่ป้ากลางสอนมีไหมคะ
ท่าไหนคะเป็นไง
มีไหมคะ
มีค่ะ
นี่แอบแวะโฆษณานิดนึง
ปวดที่ไหนคะ
เห็นบอกว่าไม่ต้องกินยา
อ๋อไม่ต้องกินยามีน้องคนหนึ่งจะผ่าตัดนะคะเรื่องจากกับเครื่องตรงคอเนี่ยค่ะวันสุดท้ายแล้วนิ้วชาแล้วหายค่ะ
โอเคยืดเหยียดไปนะคะร้องเพลงต่อ
เป็นแบบว่าก็คือเป็นศิลปะนี่แหละที่นะคะจริงๆแล้วทั้งศิลปะความสนุกด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
ร่างกายก็ดีขึ้นด้วย
คนที่ถือไม้เท้ามายังทิ้งไม้เท้า
ทีนี้ตอนเช้า
ทุกอย่างนี่คือที่
สวนจตุจักรประตูหนึ่ง
คือไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะเป็นวิทยาทานมาตลอด30 ปี
คือจิตอาสาทำด้วยใจตอนเช้าก็ไปแล้วทีนี้ร้องเพลงโรงพยาบาลเอาเวลาตอนไหนอะคะ
ส่งหลานแล้วเสร็จแล้วกลับมาก็มีโรงพยาบาลนะคะรามาธิบดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตอนช่วงกลางวันที่ว่างๆเนี่ยเราว่างกลางวันนี่ไง
มีโรงพยาบาลอะไรบ้างเห็นว่าร้องอยู่หลายโรงพยาบาลอยู่
โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะแล้วก็ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
พระนั่งเกล้า
และสถาบันบำราศนราดูร
สามที่
ใช่ค่ะ
เราไปร้องยังไงให้ผู้ป่วยฟัง
ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยนะคะมีญาติผู้ป่วยแล้วเกิดมารอยญาติอะไรพวกนี้นะฮะก็ค่ะก็เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีแฟนคลับไม่ซึ่งไม่ได้มาหาหมอนะ มีแฟนคลับค่ะเรามีแฟนคลับนะคะซึ่งตั้งใจมาฟังเพลงอย่างเดียวค่ะแล้วก็มีรายการขอเพลงนะคะขอเพลงในฝันนะขอเพลงในอดีตของตัวเองซึ่งเราประทับใจ
ค่ะโอ้ก็คือเนี่ยเราก็จะไปเป็นวงแบบเนี้ย ยกไปทั้งวงเลย
อันนี้ sample เท่านั้นนะคะ
โอ้โหเหรอใหญ่กว่านี้เหรอ
ใหญ่กว่านี้เป็น10ค่ะ
ยกกันเป็น10
ยกกันเป็น10ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ห้องโถงของโรงพยาบาลหรือเปล่าที่คนก็จะผ่านไปผ่านมาจะฟังได้หมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะโรงพยาบาลก็จัดที่ให้เราสำหรับให้มีเก้าอี้มีอะไรมานั่งฟังเพลง มีพักที่พักผ่อน
เลิศเนาะ
จากฟังที่พี่พูดนะคะ
ค่ะ
พี่ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี
ขอบคุณมากลดอายุไปตั้งเยอะ
ไม่เวลาสังเกตดูคือถ้าผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วในบางครั้งเขาจะรู้สึกแบบเศร้าอยู่คนเดียวหดหู่แบบครอบครัวไม่มีใครแต่คือนี่คือเป็นแบบอย่างของผู้ที่เกษียณแล้วแล้วก็หากิจกรรมทำแล้วมีเพื่อนด้วยอ่ะ
โอ้โหเพื่อนเยอะมากเลยค่ะทั้งเพื่อนทั้งแฟนคลับเยอะมาก
ใช่ไหม
น่ารักอยากมีแฟนคลับ
แล้วคือคนที่ป่วยบางทีป่วยแล้วเหงาเดินลงมาปกติเดินไม่ได้ค่ะพอเพลงมาเดินลงมาเฉยเลย
ลงจากเตียงก็มีค่ะลงจากรถเข็นเตียงเข็นอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะ
มาแล้วก็ยิ้มมาหัวเราะมาขอเพลง
มาขอเพลงแล้วก็มาเต้น
มีความประทับใจอะไรบ้างไหมคะที่แบบว่า จากที่แบบไปร้องเพลงแต่ละที่แต่ละที่
โอ้โหแต่ละแห่งนะคะเดี๋ยวขอรายการเพิ่มได้ไหม
ค่ะ ได้สิคะแหม
นะคะแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเราก็เก็บความประทับใจนะคะอย่างเรามาเนี่ยนะคะก็มีผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะนอนเตียงเข็นมานะคะเสร็จแล้วเราก็ร้องไปอ้าวทำไมคนเขาไปมุงอะไรกันฮือพวกเราก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นนึกว่าคนเป็นลมแต่เปล่าค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าลงมาลำโอ้ยม่วนแต่ม่วนแต่
ลงมาลำ
แต่ยิ่งกว่านั้นนะคะปรากฏว่า ท่านไม่มีแขนข้างหนึ่ง
อ๋อแต่ท่านก็ยังอยากที่จะแบบ
ใช่ค่ะท่านป่วยมากจนกำลังจะรอผ่าตัดนะคะ
อ๋อลงมาจากเตียงแล้วมาเต้นรำด้วยเลย
ค่ะ
แต่ว่าแขนไม่มีแสดงว่าใจนี่คือพอมีความสุขเนี่ย
ใจมันไปแล้วลืมป่วยแล้วค่ะลืมความเจ็บป่วยไปแล้วนะคะไม่ป่วยแล้ว
แล้วแฟนคลับเรานี่มีทุกวัยเลยไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆก็มาไหม
เด็กๆก็จะเป็นส่วนน้อยนิดนึงแต่ว่าส่วนมากก็วัยกลางคนถึงผู้สูงอายุ
ป้ากางขาไก่เห็นเนี่ยไม่ใช่มีป้ากางคนเดียวก็จะมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยรวมตัวกันได้ยังไง
รวมกันยังไงคะ
โอ้โหทุกคนนั่นเนี่ยค่ะเป็นคนที่มีจิตอาสาที่อยากจะมาทำเพื่อสังคมนะคะเนี่ยแฟนคลับทั้งนั้นที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะเนี่ยมาประจำเลย
ไม่ก็คือ
แล้วก็มีของมา
แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวนิดนึงเพื่อนๆเป็นจิตอาสาไปเจอกันยังไงที่ไหน
ค่ะก็ครั้งแรกเลยค่ะเราก็ร้องตามโรงพยาบาลแล้วก็เข้ามาบอกสนใจแล้วก็ค่อยๆคัดว่าคนไหนที่มีจิตอาสาจริงๆนะคะไม่ใช่มาร้องสองครั้งแล้วหนีเราไป
ไม่
ได้ค่ะคุณจะต้องมีหน้าที่นะคะว่าทุกครั้งคุณจะต้องเป็นจิตอาสาก็คือมุ่งมั่นที่จะทำตรงนี้จริงๆเสียสละนะคะตรงนี้ค่ะ
คือเรียกว่ามีวินัยทำต่อเนื่องไม่ใช่มาครั้งสองครั้งก็ไม่มาแล้ว
ใช่ค่ะ
มีคุณลุงท่านหนึ่งไก่เห็นสีไวโอลิน
อายุ 85แล้วค่ะ85นะคะที่เห็นนะคะ
แต่หน้าตามีความสุขมากอยู่ในโลกของไวโอลิน
ยังร้องเพลงด้วยยังร้องเพลงได้ใช่
อย่างนี้คุณสูงผู้ชมเนี่ยกำลังดูอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาเป็นแบบสมาชิกด้วยอาจจะเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามาได้ไหมคะ
ค่ะตรงนี้นะคะพูดถึงว่าคำว่าจิตอาสาเนี่ยหมายความว่า จิตใจอยากจะทำนะคะคือมีความสามารถมีความรู้นะคะและมีความชอบที่อยากจะทำเพื่อสังคมให้นำความรู้ความสามารถนั้นไม่ต้องมามุ่งร้องเพลงอย่างเดียวจิตอาสามีทำอะไรก็ได้ตั้งเยอะใช่ไหมคะ
หรือจะเป็นแดนเซอร์
จะไปเป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์ก็ได้
ก็เลยอยากจะถามป้ากลางที่ป้ากลางรู้สึกยังไงคิดยังไงทำไมถึงได้แบบเอาเวลาตัวเองทั้งหมดเนี่ยนะเหมือนกับมามอบความสุขกับคนอื่นด้วยซ้ำทั้งที่อย่างที่บอกไปว่าชีวิตเราเนี่ยนะคะก็แทบจะสบายและทำงานมันเหนื่อยมาตลอดคือเรามีความสุขเหรอที่เห็นคนอื่นมีความสุขเรารู้สึกไง
ถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆนะคุณจะเจอใครไหมคะ
เนาะ
เจอใครไหมเจอแต่เขาหงอยไหม มีแต่ความเศร้าคิดถึงอะไรต่ออะไร
นั่นน่ะสิคะมีหน้าหนูไม่อยู่บ้านเลย
แต่ไปผับไปบาร์
แต่ถ้าเรามาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะมีความประทับใจเวลาที่เราเห็น ผู้ป่วยหรือนะคะแฟนคลับหรือญาติผู้ป่วยเขายิ้มนะคะให้เรามีความสุขโอ้โหรู้สึกว่าเรานะคะประทับใจ
ค่ะ
นะคะประทับใจแล้วก็มีปิติมีความสุขมากเลยและเป็นกำลังใจให้เราอยากทำต่อไป
จริง
ไม่มีเหนื่อยเลยถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
สุดท้ายประการค่ะฝากถึงคนดูทางบ้านหน่อยว่าจะใช้ชีวิตในวัยเกษียณยังไงให้มีความสุขคะ
ไปเรื่อยๆ
อ๋อสุดท้ายนี้นะคะพี่ก็อยากจะฝากว่า ทุกคนนะคะก่อนจะเกษียณจะต้องมีหน้าที่การงานมีความสามารถแต่เฉพาะทางอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับอยู่แล้วทีนั้นเอาความสามารถความรู้ความชอบตรงนั้นนะคะมาหาช่องทาง
ค่ะ
แบ่งปัน
ให้กับผู้อื่นคือทำแบบเป็นวิทยาทานโดยไม่มีผลประโยชน์และการตอบแทนนะผลตอบแทนไม่มีตรงนั้นจะทำให้ประเทศชาติหนึ่งงบประมาณไม่ต้องเสียเพราะอะไรเพราะเราไม่รับเงินไงคะใช่ไหม
เบี้ยคนชราอะไรพวกนี้ด้วย
อันนั้นเป็น
ไม่ใช่
รางวัล
อันนั้นรับหน่อยก็ได้ใช่ปะ นึกว่าไม่อยากรับเบี้ยคนชราไม่เกี่ยว
คำว่าจิตอาสาเนี่ยเราก็มีลูกหลานเลี้ยงเราพอมีเงินที่เราเก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิตแล้วเราก็มาแบ่งปัน
เงินบำนาญอะไรเงี้ยแบ่งปันมาบ้างสิคะ
ให้คนอื่น
ให้คนอื่นบ้างแล้วก็ไปทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะป้ากางขา
โอเคก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะได้ประสบการณ์ไปเรียบร้อยแล้วแต่เพลงยังไม่พอเลยค่ะเพราะเมื่อกี้เพลงเดียวเองเพลงอะไรนะตังเกอะไรนะใช่ไหมคะอีกเพลงหนึ่งค่ะชื่อวงด้วยวง1ในร้อยเพราะฉะนั้นแสดงว่า1ในร้อยนี่เป็นเพลงเด็ดเลย
ค่ะเป็นเพลงประจำวงของเรา
จริงๆอยากคุยกับชายหนุ่มข้างหลังมากดูสิคะนั่นเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะคะแต่จริงๆคุยได้นะคะเดี๋ยวปิดท้ายด้วยเพลงนะคะคุณลุงค่ะหนูจะรอฟังดนตรี
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวพี่จันจะใช้เพลงนะคะ
ปิดด้วยเพลงอะไรดี
ใช่นะคะเดี๋ยวระหว่างนี้
ยังไม่จบนะคะ
นี่เดี๋ยวจะเล่นเพลงให้ฟังแน่นอนนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะนี่คือหนึ่งวงนะคะที่มีเขาเรียกว่าใจจิตอาสาแล้วก็ใช้เวลาว่างในยามเกษียณอายุนะคะมาเจอเพื่อนๆแต่บูมีคุณยายคุณป้าอีกท่านหนึ่งอายุเนี่ยโห80 กว่าแต่ได้เหรียญทองแดงในการว่ายน้ำ
โอ้โห
คือทุกวันนี้หนูว่า25 เมตรเหนื่อย
หมดแรงแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นวัยเกษียณจะมีดูข่าวแล้วมีแรงบันดาลใจนะวัยรุ่นเด็กๆอย่างเราดูข่าวแล้วก็มีแรงบันดาลใจด้วยแต่ว่าช่วงหน้านะคะใครที่ใกล้ปลดเกษียณแล้วจริงๆ30 กันยานี้กำลังเริ่มรู้สึกว่าแหมแบบจะต้องทำอะไรดีเช้าตื่นขึ้นมาจะทำอะไรเหมือนเดิมไหมไก่มี6ไม่สำหรับวัยเกษียณที่ห้ามทำเด็ดขาดเป็นอะไรบ้างช่วงหน้ามานะคะ
พี่นาอย่าทำนะคะ
ปิดท้ายด้วยเพลง
ยังไม่เกษียณ
1 ใน 100ค่ะมาค่ะเชิญค่ะ
หนูเป็นแดนเซอร์ให้นะคะ
เพลงช้า รีวิวประกอบ
แพรวอันดวงแก้วแวววาวสดสี งามหลายหลากมากน้ำนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคง น่าชม ว่างามเหมาะสมดี เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่อง แผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง
ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวงอภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ ทน รู้ กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบต่อผล ร้อยคนมีหนึ่งเท่านั้นเอ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบจานใส เป็นคนที่อารมณ์เปราะบาง อ่อนไหว ใจอ่อน และละเอียดอ่อน